สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมนะครับสถานี Home Station นะครับหรือว่า Home Channel ของเราอยู่นะครับ งงนะครับว่าผมเป็นใคร ไม่ต้องงงนะครับ ผมเป็นพิธีกรหน้าใหม่นะครับที่จะมาพาท่านผู้ชมนะครับไปรู้เรื่องราวเกี่ยวกับรถ OFF ROAD แบบนี้ครับกับรายการคนยกสูง ว้าว พบกันทุกวันนะครับ วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ด้วยนะครับ มันมีสาระที่สำคัญครับ ใครชื่นชอบในส่วนของ OFF ROAD รับรองว่าคุณจะได้ความรู้เต็มๆตลอดครึ่งชั่วโมงอย่างแน่นอนนะครับ โดยมีผมนะครับปอภาคภูมิก็ฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็ฝากรายการคนยกสูงไว้ด้วยนะครับอย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับ